จังหวัดหนองคาย นักท่องเที่ยวไม่ผิดหวังชมทะเลหมอกเกิดขึ้นสวยงาม บรรยากาศการท่องเที่ยวตามภูสูงในช่วงวันสุดสัปดาห์ในเขตอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายคึกคัก หลังมีทะเลหมอกเกิดขึ้นติดต่อกันหลายวัน ซึ่งวันนี้นักท่องเที่ยวไม่ผิดหวัง มีทะเลหมอกเกิดขึ้นให้ชมอย่างสวยงาม และยาวนาน ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายและมีคุณภาพดีมากที่สุด ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและอันดับต้นๆของประเทศ เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวพักผ่อน บรรยากาศการท่องเที่ยวที่จังหวัดหนองคายยังคงคึกคักอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นภูสูงในเขตตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ทั้งที่ภูห้วยอีสันและภูหนอง ซึ่งเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวที่ชอบการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ ประกอบกับช่วงนี้มีทะเลหมอกเกิดขึ้นหนาแน่นสวยงาม ติดต่อกันแล้วหลายวัน เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงต้นฤดูหนาว ทำให้สภาพอากาศมีความชื้นสูง เหมาะกับการเกิดทะเลหมอก อุณหภูมิต่ำสุดบนภูสูงอยู่ที่ 18-19 องศาเซลเซียส ถือเป็นอากาศที่เย็นสบาย นอกจากช่วงนี้อากาศเย็นสบายแล้ว คุณภาพอากาศก็ดีมาก ซึ่งจากรายงานสถานการณ์และคุณภาพอากาศประเทศไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของกองจัดการคุณภาพอากาศและเสียง กรมควบคุมมลพิษ คุณภาพอากาศบริเวณตำบลมีชัย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย พบปริมาณก๊าซโอโซนมีค่า 26 ส่วนในพันล้าน ปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน มีค่าอยู่ที่ 7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์คุณภาพอากาศดีมาก เป็นจังหวัดที่คุณภาพอากาศดีมากที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นอันดับต้นๆของประเทศ ซึ่งสภาพอากาศขณะนี้เหมาะสำหรับการพักผ่อนและท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก วันนี้ 12 พฤศจิกายน 2564 นักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปท่องเที่ยวบนภูหนอง ก็ไม่ผิดหวัง มีทะเลหมอกเกิดขึ้นเหนือลำน้ำโขงสองประเทศไทยลาว หนาแน่นสวยงามและยาวนาน โดยในช่วงแรกจะเป็นหมอกแบบฟุ้งกระจาย ไหลผ่านตัว สร้างความสดชื่นและความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว ก่อนหมอกจะจับตัวกันหนาแน่น และลอยต่ำลงเป็นทะเลหมอกที่สวยงาม ซึ่งนักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปถ่ายภาพที่ระลึก บนสะพานไม้รอบภูสูงที่ยาวที่สุดในจังหวัดหนองคาย ความยาวกว่า 50 เมตร ที่ยื่นออกไปจนได้ใกล้ชิดกับทะเลหมอกที่เกิดขึ้น ก่อนจะส่งภาพที่ถ่ายผ่านโลกโซเชียลต่อไป จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน